สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐได้เวลาพูดคุยกันกับคิดไซด์โค้งเก่งหลังเกมการเจอกันของ BG กับเมืองทองเป็นเกมนัดตกค้างหลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้องแข่งกันในช่วงที่ BG เนี่ยติดภารกิจไปแข่งขัน AFC Champions League รอบ 16 ทีมก็เลยทำให้ต้องมาเตะกันในวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นเกมนัดกลางสัปดาห์ที่ได้หวดกันอย่างไฟแลบสำหรับ Big Match ที่ผมตั้งชื่อให้ว่ามันเป็นโครงการคนละครึ่งนะครับหลังจากที่ BG ดีครึ่งแรกและเมืองทองดีในช่วงครึ่งหลังเดี๋ยวมีสถิติมาฝากแต่เราไปดูไฮไลท์กันก่อนนะครับรายละเอียดเกมทั้งหมดเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมครับกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราถ้าพร้อมแล้วไปติดตามบรรยากาศที่ Leo Stadium นะครับก่อนแข่งเกมนี้ BG แพ้มา 2 นัดติดนะครับโดนเชียงรายคาบ้านเลย 0-2 แล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับโปลิสเทโรอีก 0-3 ยิงใครไม่ได้เลยเสีย 5 ประตูลงเล่นไปแล้ว 5 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 7 แต้มอยู่อันดับ 13 ส่วนทีมเยือนเมืองทองผลงานล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านชนะขอนแก่นยูไนเต็ด 3-1 ผ่าน 6 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 มี 9 แต้มรั้งอันดับที่ 6ดูจากการจัดผังเจ้าบ้านของออเรลิโอวิทมามาระบบ 3-5-2 ครับได้ฉัตรชัยบุตรพรหมกลับมาเฝ้าเสาหลังจากหายไป 2 เกมโดนแบน 1 นัดแล้วก็โดนพักเพิ่มอีก 1 เกมนะครับแต่ว่านัดนี้ต้องกลับมาใช้เขาด้วยความเก๋าแล้วก็เรื่องของการสั่งการในแผงเกมรับอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันจำเป็นจริงๆสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูเกาหลังจะอุ่นใจมากขึ้นนะครับถ้าเกิดทำงานร่วมกันมาอย่างยาวนานส่วนเกมรับก็ได้ข่าวดีครับอันเดสตูนเยสกลับมาคุมแผงหลังหลังจากที่เจ็บกระดูกนิ้วเท้าแตกไปแล้วก็พักไปสักพักใหญ่แล้วนะครับร่างกายเริ่มจะกลับมาสมบูรณ์ถึงแม้ว่าจะไม่เต็มร้อยแต่ต้องลงมาในเกมสำคัญเพื่อเรียกความมั่นใจให้กับทีมโดยจะประสานงานกับจักรพันธ์ไพรสุวรรณและอิรฟานฟันดีที่นัดนี้ยืนเป็นตัวสุดท้ายตรงกลางตำแหน่งถนัดของวิกเตอร์กาโดโซที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บส่วนแผงมิดฟิลด์อัดแน่นเลยครับฉัตรมงคลทองคีรีเป็นตัวตัดเกมชวัฒน์วีรชาติกับสารัตอยู่เย็นเดินเครื่องส่วนริมเส้นทางฝั่งขวาสันติภาพจันง่อมฝั่งซ้ายอภิสิทธิ์โสรดาแล้วก็คู่หน้าธีรศิลป์แดงดากับปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ส่วนทีมเยือนของมาริโอยูรอฟสกี้ก็ยังยึดแผน 4-1-4-1 เกมนี้ส่งสมพรยศกลับมาเฝ้าเสาอีกครั้งหนึ่งหลังจากหลุดเสียตำแหน่งให้กับพีรพงษ์เรือนนินไป 2 เกมส่วนเกมรับแบ็คขวาใช้บุญทวีเทพวงศ์แบ็คซ้ายเป็นวัฒนากรสวัสดิ์ละครคู่เซนเตอร์ลูคัสโฮชากับชาติชายแสงดาวกองกลางตัวโฮลดิ้งบอลเป็นวีรเทพป้อมพันธ์ส่วนตัวรุกพิชาอุทรากับกรวิทยาสา ริมเส้นฝั่งขวาวิลเลนป๊อปฝั่งซ้ายเป็นซาดอร์มิซาเยฟแล้วก็อดิศักดิ์ไกรสอนเป็นกองหน้าตัวเป้าเปิดฉากมาครับ BG ก็ชวนทะเลาะเลยนะครับพวกเขาพยายามสร้างโอกาสลุ้นทำประตูด้วยการเดินขึ้นไปบีบบอลเร็วด้านบนเล่น high pressing เลยนะครับตั้งแต่10นาทีแรกแล้วก็มีลุ้นจากจังหวะที่จักรพันธ์เนี่ยเปิดบอลเข้ากรอบแล้วสารัตได้วิ่งทะลุลายล้ำหน้าไปยิงจังหวะแรกติดเซฟของสมพรยศและบอลเด้งไปเข้าทางธีรศิลป์หาจังหวะยิงซ้ำแต่ว่าตั้งเท้ากระแทกบอลจังหวะนี้แรงเกินไปมันข้ามคานไปแบบไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับหลังจากนั้นรูปเกม BG ยังคงดีกว่าแล้วก็ถอยมาเล่นแดน2รอจังหวะตัดบอลเพื่อเล่นโต้กลับแล้วก็มาพังประตูได้สำเร็จนาทีที่ 27 จากจังหวะฟรีคิกที่ชาวัฒน์วีรชาติเปิดไปเข้าศีรษะของจักรพันธ์ไพรสุวรรณที่ขึ้นหม่งคนเดียวบอลเช็ดเสาเปลี่ยนทางเข้าประตูไปอย่างสวยงามเมืองทองพยายามจะเร่งเครื่องเพื่อเอาประตูคืนนะครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายยังคงติดติดขัดขัดแล้วก็มาช่วงท้ายครึ่งแรกนาที 43 BG ฉีกหนี 2-0 จังหวะโต้กลับครับปฐมพลแทงบอลให้กับธีรศิลป์กระชากเข้าไปดวลกับแนวรับเมืองทอง 1-3 นะครับช็อตนี้แต่ว่าการโชว์ของมุ้ยนี่แหละครับแต่งบอลจังหวะแรกไขว้ลูกนี้หนีมาแล้วแต่งเข้าเท้าซ้ายซึ่งเป็นเท้าที่ไม่ถนัดนะครับแต่มุ้ยหาจังหวะยิงเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยจริงๆยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่ที่จังหวะของการเล่นมากกว่าซึ่งฟุตบอลของมุ้ยในวัย33ย่าง34เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าช็อตนี้เนี่ยความเร็วตกลงไปแต่หลักเหลี่ยมและจังหวะของฟุตบอลถ้าร่างกายเขาสมบูรณ์ยังเชื่อขนมกินได้แล้วยิงหักข้อลูกนี้เข้าไปแบบเหนือชั้นเลยครึ่งหลังเมืองทองปรับเกมครับถอดชาติชายกับกรวิทย์ออกแล้วก็ส่งมาโกบอลินีกับเจสซี่เคอร์แรนลงมาเพิ่มมิติเกมโดยมาโกบอลินี่เนี่ยหวังจะมาเล่นลูกตั้งเตะแล้วก็คอยสกัดกั้นบอลยาวจาก BG ขณะที่เจสซี่เคอร์แรนนะครับจะเอามาเปิดบอลเพื่อกดดันลูกกลางอากาศและพวกเขาก็เร่ง speed บอลมากขึ้นนะครับโจมตีเกมรับของ BG ได้เยอะขึ้นแต่ปัญหาคือจังหวะสุดท้ายมันยังจบไม่คมพอส่วน BG พอนำ2ลูกจากครึ่งแรกพวกเขาก็เล่นสบายขึ้นครับเน้นรัดกุมในเกมรับดักโต้แล้วคราวนี้ก็เน้นเอาชัวร์เลยครับทุกจังหวะการสกัดไม่ได้มีการเล่นเสี่ยงและไม่ได้เร่งที่จะรีบเล่นแต่ข่าวร้ายก็คือนาที75 อิรฟานมีอาการบาดเจ็บแล้วเล่นต่อไม่ไหวคงต้องเช็คอาการอีกทีนะครับว่าจะหนักแค่ไหนด้วยส่วนท้ายเกมเมืองทองเร่งเครื่องกดดันหนักและพวกเขามาตีไข่แตกได้จากความพยายามในการเซตบอลอยู่ตลอดทั้งครึ่งหลังเลยนะครับแต่กว่าจะยิงได้เนี่ยนาที 84 ครับเป็นจังหวะที่วีระเทพได้ปั๊มบอลกับผู้เล่นของ BG แล้วก็หลุดเข้าไปถึงเส้นหลังหักกลับมาให้กับปุรเชษฐ์ท่อสนิทตัวสำรองวิ่งมาอัดด้วยซ้ายบอลพุ่งเรียดเสียบมุมเข้าไปก็เป็นประตูแรกของเจ้าตัวในซีซั่นนี้ด้วยช่วงที่เหลือ BG ก็ดีพอนะครับที่พวกเขาจะรวบรวมสมาธิเก็บ3คะแนนเอาไว้ได้ในเกมนี้ก็กลับมาคว้าชัยได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งลดความกดดันไปเยอะส่วนตัวเลขหลังเกมเราจะได้เห็นเมืองทองสไตล์ของมาริโอที่เรียกว่ามาริโอเวครับที่มีบอลเท้าสู่เท้ากลับมาอีกครั้งเขาจ่ายบอลไปมากถึง 567 ครั้ง ส่วนหนึ่งก็เพราะสกอร์ที่ตามหลังด้วยนะครับแล้ว BG เนี่ยถอยไปรับซะแน่นเยอะเลยทำให้การครองบอลของเมืองทองมีมากขึ้นกว่าเดิมและบอลแดนหลังเซตไปเซตมามันก็มีความชัวร์เพราะว่าไม่มีการเล่น pressing แดนบนจากทางฝั่งของ BG ครึ่งหลังหลังจากที่ BG ถอยไปรับเนี่ยนะครับแล้วรอจังหวะการโต้กลับทำให้พวกเขาจ่ายบอลน้อยลงไปอีกครับเหลือเพียงทั้งเกมเนี่ย290 ครั้ง แล้วเปอร์เซ็นต์การครองบอลเมืองทองก็ทำได้เยอะกว่านะครับ 65% ต่อ 34% ส่วนการจ่ายบอลกับการครอบครองบอลแม้ว่าจะเยอะกว่าแต่เรื่องการนำบอลเข้าไปลุ้นในพื้นที่สุดท้ายกลายเป็นว่า BG ทำได้มากกว่าครับจบที่จำนวน 19 ครั้งต่อ 16 ครั้งแล้วก็การนำไปสู่การยิงมีโอกาส 9 ครั้งเท่ากันแต่ BG เข้ากรอบไป 4 เมืองทองเข้ากรอบ 3 ขณะที่การดวลกันแบบตัวต่อตัวคู่นี้เท่ากันนะครับ 24 ครั้ง ขณะที่การตัดบอลหรือว่า Intercept BG ทำได้ 13 ครั้ง เมืองทองทำได้ 19 ครั้ง แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ BG เข้าเส้นชัยด้วย 3 คะแนนเต็ม นั่นคือเกมรับของพวกเขา มีการเคลียร์บอลไปได้มากถึง 20 ครั้งด้วยกัน ไปดูฟอร์มของธีรศิลป์กันบ้างครับ มีตัวเลขที่น่าสนใจกับระยะเวลา 76 นาทีที่อยู่ในสนาม เพราะว่าเจ้าตัวง้างเท้ายิงไป 3 ครั้งเข้ากรอบไป 1 และนั่นคือ 1 ประตูสำคัญที่ทำให้ทีมคลายความกดดันไปได้เยอะจากจังหวะการยิงได้ด้วยการเล่นแบบ Open Play นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย BG กว่าจะได้ประตูแต่ละอย่างมันจะมาจากลูกด้านข้างลูกเก็บตกจังหวะ 2 แต่อันนี้ครับคือจังหวะ solo run เป็นจังหวะ transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกโต้กลับมาแล้วเขาสามารถยิงได้ซึ่งเป็นประตูที่เรียกความมั่นใจให้กับทีมและตัวเองได้จริงๆสัมผัสบอลไป 36 ครั้งอาจจะไม่เยอะนะครับจ่ายบอลให้เพื่อนอีก 30 ครั้งความแม่นยำก็แค่ 66.7% แล้วเรียกฟาวล์ได้อีก 2 ครั้งแต่สิ่งสำคัญมันคือประตูที่เขายิงได้จากจังหวะนี้จังหวะเดียวเนี่ยแหละครับมันทำให้ตัวของมุ้ยสำคัญขึ้นมาทันทีส่วนอีกหนึ่งคนที่ขอพูดถึงหน่อยก็คือคนทำประตูแรกนั่นแหละครับลูกโหม่งของจักรพันธ์ไพรสุวรรณประตูแรกในสีเสื้อของ BG เล่นเต็ม 90 นาทีสัมผัสบอลไป 42 ครั้งจ่ายบอลแม่นยำ 73.1% เปิดบอลอีก 5 ครั้งแล้วก็เอาชนะในการดวลลูกกลางอากาศ 100% คือโอกาส 2 ครั้งเนี่ยขึ้นโหม่งชนะหมดรูปร่างของนุกเนี่ยไม่ใช่กองหลังตัวใหญ่นะครับแต่สิ่งสำคัญที่เขามีคือทางบอลและการอ่านจังหวะบอลแล้วดักตัดเล่นก่อนครับนี่คือสิ่งที่ทำให้จักรพันธ์ฟอร์มเด่นขึ้นมาและก็ทำให้เขาดีใจมากกับการที่ยิงประตูและทำให้ทีมกลับมาชนะแถมยังเป็นประตูแรกกับต้นสังกัดใหม่ของตัวเองด้วยส่วนเมืองทองปัญหาหลักก็คือการจบสกอร์ที่ยังแก้ไม่หายสักทีครับการไม่มีกองหน้าต่างชาติมาค้ำข้างบนผมว่ามันชัดเจนแล้วนะครับเพราะว่าอดิศักดิ์ไกรษรเนี่ยไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้เกมนี้อยู่ในสนาม 80 นาทีไม่มีโอกาสได้ง้างเท้ายิงเลยแม้แต่ครั้งเดียวได้สัมผัสบอลไปเพียง 24 ครั้งโอเคแหละครับมันมีการแปะบอลเพื่อสร้างโอกาสให้กับเพื่อนได้จบสกอร์แต่สุดท้ายหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ที่ทีมไม่ต้องการจากอดิศักดิ์ครับทีมต้องการให้ก๊อฟผลิตสกอร์เหมือนที่แดเลเป็นในปีที่แล้วและที่มันตลกร้ายก็คือ 1 ประตูที่เมืองทองทำได้มาจากปุรเชษฐ์ท่อสนิทน้องแบงค์ตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมาแทนที่อดิศักดิ์นี่แหละครับอยู่ในสนามมีเวลาเพียงแค่ 4 นาที ถูกเปลี่ยนตัวลงมานาทีที่ 80 ยิงได้นาที 84 3 แต้มในเกมนี้ครับทำให้ BG ขยับแซงเมืองทองขึ้นไปอยู่อันดับ 6 มีเพิ่มเป็น 10 คะแนน และพวกเขาก็ยังเหลือเกมตกค้างในมืออีก 1 นัดด้วยกับหนองบัวพิชยะ ถ้าเก็บได้ผมก็มองว่าน่าจะกลับเข้าสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นได้ ถึงแม้ว่าจะเสียหายไปถึง 2 เกม แต่อย่างน้อยสัญญาณในนัดนี้มันแสดงให้เห็นนะครับว่าคุณภาพของผู้เล่น BG ยังมี และที่สำคัญคือยังมีความกระหายที่จะประสบความสำเร็จอยู่ ถึงแม้ว่าหลายคนด้วยอายุอานามจะเข้าหลัก 30 ซึ่งอยู่ในช่วงตัวเลขของนักบอลที่อิ่มตัวจากความสำเร็จแล้วก็ตาม เราไปดูมุมมองกันหน่อยนะครับความคิดเห็นหลังเกมอันนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่าทีมเยือนเมืองทองเนี่ยเข้าห้องแถลงข่าวก่อนผมเก็บมาให้ฟังนะครับมาริโอเขาบอกว่าอย่างแรกแสดงความยินดีกับ BG ที่ได้ 3 แต้มส่วนเรื่องของเกมเขามองว่าครึ่งแรกทีมของเขาไม่สามารถที่จะไปแตะระดับการเล่นเหมือน BG ทำได้ ไม่ว่าจะเรื่องของคุณภาพในการรับส่งบอลการวิ่งการปะทะหรือการเก็บบอลจังหวะ 2 แล้วพอทำเกมสู้ไม่ได้ก็ยังมาเสียประตูจากลูก set play ซึ่งมาริโอก็บอกนะครับว่านี่คือสิ่งที่เขาเน้นย้ำกับลูกทีมแล้วว่าต้องระวังเพราะ BG เป็นทีมที่เล่นลูก set piece ได้ดีมากๆแล้วก็ท้ายครึ่งแรกยังมาเสียประตูอีกเอาจริงๆนะครับลูก set play ของทาง BG ลูกตั้งเตะต่างๆเนี่ยประสิทธิภาพวันนี้มันมาจากความมั่นใจที่เพื่อร่วมทีมได้เห็นตูนเยสลงและอิรฟานไม่เห็นตูนเยสมาแน่นอนแหละครับเสา1มีตูนเยสเสา2มีอิรฟานตรงกลางก็มีมุ้ยมีผู้เล่นในสูงใหญ่บางคนเข้าไปเติมเต็มมันเลยกลายเป็นว่าประสิทธิภาพการเล่นลูกนิ่งของ BG ก็กลับมาเริ่มจะน่ากลัวอีกครั้งแต่ถ้าเกิดว่าได้วิกเตอร์มาอีกคนนึงผมเชื่อว่ามันจะทำให้อะไรๆดีขึ้นเวลาเกมของ BG อึดอัดเหมือนในฤดูกาลที่ผ่านมาที่พวกเขาเอาตัวรอดไปได้หลายต่อหลายเกมส่วนท้ายครึ่งแรกที่เสียประตูเพิ่มจากความสามารถของธีรศิลป์แดงดามาริโอก็บอกนะครับว่ามุ้ยคือผู้เล่นที่สุดยอดมากในไทยลีกซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเล่นทันกันตอนอยู่เมืองทองในชุดแชมป์ไร้พ่ายปี 2012 อยู่แล้วซึ่งเป็นคู่หูในการถล่มประตูที่ยอดเยี่ยมมากๆสถานการณ์ 3-1 มาริโอบอกว่าลูกทีมปล่อยให้มุ้ยเอาชนะได้ยังไงนี่คือสิ่งที่มาริโอมองเห็นว่าจังหวะนั้นลูกทีมของเขาควรจะรับมือได้ดีกว่านั้นแต่นี่คือความยอดเยี่ยมของธีรศิลป์จริงๆส่วนครึ่งหลังมาริโอก็บอกว่าทีมของเขาสามารถครองเกมได้สมบูรณ์แบบหาจังหวะเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายได้แต่ปัญหาคือมันทำประตูไม่ได้จนท้ายที่สุดได้ประตูจากแบงค์ปุรเชษฐ์ทอดสนิทนักเตะเยาวชนที่ส่งลงไปแต่เวลามันก็เหลือไม่มากพอที่จะกลับเข้าสู่เกมนี้และเขามองว่าถ้าเกิดทีมของเขาเล่นได้ขนาดนี้มันก็ควรจะมี1แต้มกลับบ้านเสียดายมากๆแต่ก็ยังบอกว่าเกมนี้มันผ่านไปแล้วยังมีเกมต่อไปที่หนักเพราะว่าต้องไปเยือนเชียงรายยูไนเต็ดมันไม่มีเวลามานั่งเสียใจแล้วจะต้องโฟกัสไปในเกมหน้าแล้วส่วนคำถามที่ถูกยิงว่า4เกมหลังเจอท่าเรือหนองบัวขอนแก่นและก็เกมนี้กับ BG โดนคู่แข่งยิงประตูนำก่อนตลอดมาริโอก็บอกว่ามันอาจจะเป็น moment ของเกมในช่วงเวลานี้แต่ก็จะพยายามแก้ไขแต่เขาก็ยกตัวอย่างว่าบางเกมทีมนำ2ลูกก็ยังกลับมาแพ้คือมันไม่เสมอไปที่จะนำก่อนหรือว่าตามหลังก่อนเพราะสุดท้ายเกมมันคือจบ90นาทีแต่เขารู้ว่านี่คือสิ่งที่เขาจะต้องไปแก้ไขเหมือนเดิมและก็ยังมีการพูดถึงเจ้าแบงค์บุรเชษฐ์ด้วยนะครับว่าเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพและพรสวรรค์แต่ต้องทำงานหนักกว่านี้เพราะมันอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะเป็น11ตัวแรกแต่หากยังทำงานหนักต่อไปแบบนี้และมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมอีกไม่นานก็จะเห็นออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริงแน่นอนผมเล่าเรื่องของน้องแบงค์ให้ฟังดีกว่านะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ใกล้หูใกล้ตามาริโอยูรอฟสกี้มากๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอดีตเยาวชน19ปีทีมชาติไทยก็อยู่ในชุดนักเตะเยาวชนของเมืองทองมาตลอดแล้วก็ถูกส่งไปเล่นล่าสุดกับทีมในไทยลีก3อย่างบางปะอินอยุธยาที่มีเจษฎาจิตสวัสดิ์คุมทีมทั้ง2สโมสรเนี่ยอุ่นเครื่องกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นทีมพันธมิตรซึ่งนักเตะของเมืองทองเยาวชนหลายคนถูกส่งไปเล่นอยู่แล้วและก็ทำให้มาริโอได้เห็นฟอร์มของเด็กคนนี้อยู่ใกล้หูใกล้ตาตลอดจนสุดท้ายตัดสินใจดึงกลับมาเล่นให้กับเมืองทองในซีซั่นนี้แล้วกลายเป็นว่าเปลี่ยนตัวลงไปเด็กยิงประตูได้ก็กลายเป็นว่าซูเปอร์มาริโอจะได้ตัวเปลี่ยนเกมเพิ่มอีก1ตำแหน่งแน่นอนยังมีประเด็นเรื่องของการใช้มิดฟิลด์เชิงรุกลงเล่นทั้งหมดด้วยนะครับมาริโอก็เคลียร์ชัดๆว่าเมื่อทีมเมืองทองไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติมีตัว holding บอลเป็นหลักก็ต้องหมุนเวียนกันลงมาแต่เขาก็เชื่อว่าศักยภาพของตัวผู้เล่น6คนที่เขาส่งลงไปแม้ว่าจะเป็นผู้เล่นเกมรุกทั้งหมดแต่เขาก็คิดว่าน้องๆทำงานหนักและลงมาช่วยเกมรับได้มาริโอยกตัวอย่างของวีรเทพป้อมพันธ์ก็บอกว่าเตอร์เป็นผู้เล่นที่ควรจะขึ้นไปติดทีมชาติชุดใหญ่ได้แล้วซึ่งตอนนี้พัฒนาขึ้นเยอะมากโดยเฉพาะการเล่นเกมรับและก็คิดว่าจะทำได้ดีกว่านี้ด้วยส่วนเรื่องของผู้ตัดสินต้องทิ้งท้ายเล็กน้อยนะครับผู้สื่อข่าวถามไปมาริโอก็ตอบเขาบอกว่าเขาไม่อยากจะคอมเมนต์อะไรมากอย่างเกมนี้ผู้ตัดสินก็จะทำหน้าที่ได้ดีในตำแหน่งของเขาแต่ก็อาจจะมีบางจังหวะที่ทำให้เกมมันช้าลงมีการนอนหรือการดึงเวลามากขึ้นซึ่งมาริโอบอกว่ามันไม่เหมาะกับทีมของเขาเพราะว่าเมืองทองภายใต้การคุมทีมของเขาต้องการเอาบอลมาเล่นให้มากที่สุดส่วนออเรลิโอวิทมากุนซือของ BG บอกว่าย้อนไป2เกมก่อนหน้านี้ทีมได้ผลลัพธ์ที่ไม่ต้องการและเกมนี้มาเจอเมืองทองเป็นเกมที่ยากแต่เขาก็ชื่นชมผู้เล่นทุกคนที่ทำได้ดีและสามารถคว้า3แต้มมาได้ยังบอกอีกนะครับว่าในช่วงครึ่งแรกทีมทำได้ยอดเยี่ยมแต่พอครึ่งหลังมันมีหลายปัจจัยที่ทำให้ตกเป็นรองอย่างแรกเลยก็คือต้องเปลี่ยนตัวไวและวิทมาก็มองว่าทีมทิ้งพื้นที่ให้เมืองทองเล่นเยอะเกินไปและก็รับต่ำด้วยทำให้เมืองทองมีพื้นที่ในการต่อบอลขึ้นมาและสร้างโอกาสได้ส่วนเรื่องความเข้มข้นในครึ่งแรกที่มันหายไปมันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ครึ่งหลังนั้นเล่นได้ไม่ดีวิทมายังได้พูดถึงการกลับมาของตูนเยสด้วยว่าตูนเยสเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงและยังเอาจุดแข็งมาใช้ในทีมได้มีการสั่งเพื่อร่วมทีมได้ดีทำให้เกมรับมีการจัดเชฟได้ดีขึ้นส่วนอิราฟานที่ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกมาเกิดจากอาการล้าแล้วก็ไม่ใช่แค่อิราฟานคนเดียววิทมายังบอกว่า 3-4 คนเลยที่มีอาการล้าสะสมเพราะด้วยตารางการแข่งขันที่มันเล่นติดกันก็เป็นปัจจัยหลักซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากแต่มันก็ไม่ใช่เฉพาะ BG ทีมเดียวทีมอื่นก็เหมือนกันก็ต้องพยายามปรับเปลี่ยนแก้ไขกันต่อไปนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของการแข่งขันในเกมนี้สำหรับ Big Match BG เอาชนะเมืองทองได้คู่นี้ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเริ่มมองเห็นถึงการฟาดฟันกันของทีมหัวตารางที่มันมีความเข้มข้นมีคุณภาพในเชิงแท็กติกและที่สำคัญร่างกายของนักกีฬาเริ่มจะลงตัวมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับหลังจากผ่านเศษ1/4ของฤดูกาลมาแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์แล้วนะครับสำหรับการแข่งขันหลังจากนี้สภาพฝนก็เริ่มจะหายไปแล้วนักกีฬาที่บาดเจ็บเริ่มจะฟื้นตัวกลับมาและจะทำให้หลังจากนี้ถ้ามีแฟนบอลเข้าสนามนะครับมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆแต่ผมขอติงเรื่องนึงนะครับอันนี้ฝากไปถึงทางจังหวัดปทุมธานีถ้าได้ดูอยู่นะครับเห็นใจหลายสโมสรไม่ใช่เพียงแค่ BG Bangkok United ถ้าเป็นลีกรองเนี่ยรู้สึกว่าจะมีทางฝั่งของ Air Force ด้วยนะครับมีเก๊กคูด้วยนะครับลูกทัพฟ้าผมจำได้ว่ามีประมาณ 3-4 สโมสรเนี่ยแหละครับที่อยู่ในพื้นที่ของปทุมธานีตอนนี้ หลายๆจังหวัดเขาผ่อนปรนกันแล้วซึ่งคำสั่งกันมาจากสบคนะครับแต่ทำไมที่ปทุมธานีถึงเปิดให้แฟนบอลเข้าไม่ได้ถ้าเป็น 25% ที่ไม่ได้มีเรื่องของการควบคุมวัคซีนอันเนี้ยผมอาจจะไม่เห็นด้วยแต่อันนี้เนี่ยมันก็มีกฎเกณฑ์อยู่แล้วหลายสโมสรตอนนี้เวลาเปิดให้ชม 25% ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้ตั๋วปีเข้าได้ซ้ำไปนะครับเพื่อควบคุมและบริหารจัดการง่ายฝากไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับผู้ว่าหมูป่าท่านณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรนะครับยังไงเนี่ยช่วยเมตตาตรงนี้ด้วยนะครับฝากไปถึงด้วยครับถ้ามีใครดูอยู่นะครับส่งคลิปนี้ไปเลยนะครับผมว่ามันสำคัญมากๆเพราะว่า เกม 25% สถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับรายได้ของ BG เอาเป็นว่า BG เป็นหลักนะครับแล้วก็ทีมอื่นด้วยถ้าเป็นทีมใหญ่ขายของที่ระลึกได้มีแฟนบอลเข้าหลักพันคนเนี่ยอย่างน้อยการันตีต่ำๆเลยนะครับ1 ล้านบาท รวมทุกอย่างเลยค่าใช้จ่ายการจัดการแข่งขันอื่นๆอะไรก็ว่าไป1 ล้านนะครับยังไม่ได้เลยอ่ะผมตีไปเลย 500,000 ยังไม่ได้แต่ทีมใหญ่เนี่ยต้องมี1 ล้านคุณคิดดูว่ารายได้เขาหายไปแล้วเศรษฐกิจมันจะเดินยังไงแต่ห้างร้าน ทุกอย่างเปิดหมดแล้วห้างสรรพสินค้าคนเดินแทบชนกันแล้วนะครับผมว่าอันนี้ต้องเข้าใจธุรกิจของกีฬาด้วยใครที่กลัวโควิดเขาก็ไม่ไปดูอยู่บ้านส่วนคนที่ไปเนี่ยเขาก็มี social distancing อยู่แล้วในระยะที่สโมสรจัดไว้ให้และปฏิบัติตามเงื่อนไขเพราะโควิดอยู่กับเรามา2 ปีแล้วนะครับฝากไปถึงด้วยครับอยากให้บรรยากาศฟุตบอลมันกลับมาจริงๆมันไม่ใช่แค่ผมอยากได้ยินเสียงแฟนบอลในสนามนะครับผมอยากให้ธุรกิจมันรันต่อไปได้และส่งไปถึงสโมสรอื่นๆด้วยนะครับ อ้าวก็เล่าให้ฟังกันแบบนี้แล้วกันนะครับแฟนบอล BG ก็อดทนอีกนิดนึงผมเชื่อว่าหลังจากนี้ ทางสโมสรก็ต่อสู้อยู่และคิดว่า น่าจะมีโอกาสเร็วๆนี้ได้กลับมาเห็นแฟนบอลเข้าสู่สนามอย่างแน่นอนและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับติดตามกันได้2ช่องทาง YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ